ซุนนะห์ในวันศุกร์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ความสำคัญกับวันศุกร์เป็นอย่างมาก โดยท่านได้ส่งเสริมให้ปฏิบัติกิจวัตรบางอย่างที่พิเศษไปกว่าวันอื่นดังตัวอย่างต่อไปนี้ 1 ในละหมาดซุบฮีเช้าวันศุกร์ท่านอ่านซูเราะห์อัสซัจญาดะห์และอันอินซาน ทั้งนี้เนื่องจากซูเราะห์ทั้งสองกล่าวถึงเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นไปในวันศุกร์นั่นเอง 2 ส่งเสริมให้กล่าวซอลาวาตแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากในวันศุกร์และคืนก่อนวันศุกร์ เพราะทุกความดีงามที่ประชาชาติของท่านได้รับทั้งในดุนยาและอาคีเราะห์ล้วนมีท่านเป็นจุดเริ่มต้น นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับการออกไปละหมาดวันศุกร์แต่เนิ่นๆ และการได้อยู่แถวหน้าใกล้อิหม่ามก็เป็นสิ่งบ่งชี้ประการหนึ่งถึงสถานะและความใกล้ชิดของบ่าวนะอัลเลาะห์ในอาคีเราะห์ 3 การอาบน้ำชำระล้างร่างกายซึ่งถือเป็นสิ่งที่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง 4 การใช้เครื่องหอมและแปรงฟัน 5 การเดินทางไปละหมาดแต่เนิ่นๆและใช้เวลาไปกับการรำลึกถึงอัลเลาะห์และละหมาดสุนัตจนกระทั่งอิหม่ามขึ้นคุตบะห์ 6 การนิ่งเงียบเพื่อรับฟังคุตบะห์ซึ่งถือเป็นวาญิบ 7 อ่านซูเราะห์อันยุมอะห์กับอันมุนาฟีกินหรืออันอาลากับคอซียะห์ 8 แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ 9 ในวันศุกร์จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เป็นช่วงเวลาแห่งการตอบรับดุอา 10 บริจาคทาน เนื้อหาบทความอิสลามอ อัลฮัมดุลิลละห์หวังว่าเราทุกคนจะนำสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติและบอกต่ออินชาอัลเลาะห์